จากนั้นก็มีพลเมืองดีเนี่ยร่วมจับสายตรวจเข้าจับกลุ่มได้ทองคำที่บริเวณซอยพระเอกถนนภูเก็ตตำบลตลาดใหญ่ซึ่งก็เรียกว่าห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองสกิล Add กันนะครับในห้อง PVP นะครับ อยู่ที่ห้อง Prontera 8 นะครับ
900 เมตรเท่านั้น
ในเบื้องต้นเนี่ยทางทีมงานให้ผมเนี่ยได้เข้าไป test สกิล PVP
จับได้ทันควันนะครับ คนก่อเหตุมีชื่อว่านายทวีศักดิ์เพียวเกตอายุเพียงแค่ 21 ปี
นะครับซึ่งรอบแรกเนี่ยผมก็เคยเข้าไป test แล้ว
ภายในกระเป๋าสะพายสีดำเนี่ยก็พบของกลางก็คือ
ซึ่ง buff ตัวนี้มันจะไม่ได้ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราเห็นนะครับ
ทองคำรูปพรรณ 2 เส้น จึงได้ควบคุมตัวไปที่สภ.เมืองภูเก็ตเพื่อทำการสอบปากคำกันต่อไปเจ้าตัวก็สารภาพนะครับว่าก่อนที่จะลงมือก่อเหตุเนี่ยได้นำทองคำของแฟนสาวไปจำนำที่ร้านทองเยาวราชสาขาข้างเทสโก้โลตัสแต่ไม่มีเงินไปไถ่ถอนคืน
สกิลเนี่ยชื่อ สกิล มันจะชื่อ Hurricane Walk
จึงพยายามที่จะตระเวนดูทองคำที่มีลวดลายเดียวกันที่ร้านอื่น
นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับที่บอกว่ามันจะบัฟ Magic Reduce เพิ่มขึ้น 50% 12 วิ
ปรากฏว่า เจอทองคำร้านนี้แหละครับ ว่ามีลวดลายตรงกับสร้อยทองคำของแฟนสาวจึงได้ทำการลงมือขโมยไป
ซึ่งณตอนนี้ปัจจุบันนะฮะของผมมีแค่ 15%
และก็หวังที่จะไปคืนแฟนสาวตอนนี้ตำรวจนะครับก็ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือวิ่งราวทรัพย์เพื่อที่จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับ
ซึ่ง ผมอยากให้ทางทีมงานเนี่ยแก้ นะครับเวลาบัฟแล้วมันเพิ่ม นะครับประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่า test ห้อง PVP หรือว่า test ห้องด้านนอกหรือว่า map ปกติแต่ประเด็นคือมันไม่ขึ้นพอมันไม่ขึ้นแล้วมันทำลำบากครับเนี่ยมันทำลำบาก
และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าว 2ทุ่ม Workpoint กับผมธนภาพศิรากูลข่าว Workpoint ต้องมาก่อนครับ
มันทำลำบาก มันทำ damage ลำบาก นะครับ คือผมก็มองไม่เห็น damage นะครับว่า เฮ้ย มันจะป้องกันเพิ่มขึ้นเนี่ย 50 จริงไหม และทีเนี้ยมันมีประเด็นอีกครับว่า นะตอนนี้มันมี rune ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า rune Hurricanation Walk นะครับ ตัวนี้ พอมันอัพไปแล้วเนี่ย ผมถามว่ามันส่งผลอะไรไหม นะครับ ตอนนี้มันส่งผลอะไรไหม มันไม่ส่งผลอะไรครับ มันไม่สามารถประเมินได้เลยว่า เฮ้ย ตอนนี้ Magic Reduce คุณเนี่ย อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติ ผมอัพ ตัวนี้เข้าไป ตัวที่เพิ่ม Magic Reduce เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยฮะ พอใช้ Hurricane Walk จะได้รับค่า Magic Reduce เพิ่มอีก 8 แต้มนะครับ 8% ต่อแต้มนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะลองอัพดูเหมือนกันนะฮะ อยากจะให้ทาง ทีมงานได้รู้ไปเลยนะครับ ว่ามันไม่เพิ่ม ตอนนี้ผมมี Magic Reduce อยู่ 15% นะครับ เป้าหมายของผมคือผมอยากให้มันเพิ่ม ให้มันเห็น ว่าผมกัน Magic Reduce จะเพิ่มได้เท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมมาเพิ่มเป็น Magic Reduce 8% ให้นะครับ เนี่ยครับ พอผมเพิ่มไปนะฮะ จากผมมีอยู่ 15 นะครับ ตอนนี้พอผมเพิ่มมาเนี่ย มันก็ 15 เท่าเดิมเนี่ยครับ พอมันเป็น 15 เท่าเดิมปุ๊บเนี่ย ผมก็ไม่สามารถรู้แล้วว่า มันเป็นว่าผมจะต้องทำเพิ่มอีกเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสกิลให้ดูนะฮะ ผมเพิ่มมาแล้ว เพิ่มใช้ Rune Magic Reduce มานะฮะ เดี๋ยวผมฟื้นคืนชีพก่อนนะครับ แอดผมนะครับ อันนี้คือ Assassin ตัวที่ทดสอบนะครับ Buff Hallucination Walk นะครับ จาก 15 Magic Reduce ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่ 15 เหมือนเดิม แล้วอัพรูนเพิ่มไป 8% ก็เท่าเดิม ผมจะลองยังไม่ได้บัฟนะครับ ยังไม่บัฟ Hallucination Walk นะครับ เดี๋ยวผมขอจะใส่สกิลก่อนนะครับ ใส่สกิลลงไปที่แอดปึ้ง 18,710 ผมบัฟปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ 9159 18,000 กับ 9159 นะครับ เนี่ยแหละครับคือเหตุผลนะครับที่ผมบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นโชว์นะฮะ พอผมเพิ่ม Hallucination Walk เนี่ยจนเต็มแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้คือผมไม่รู้แล้วว่ามัน 50% จริงไหมนะครับ หรือว่ามัน 58 หรือมัน 60 หรือมัน 100% มันทำได้ถึง 100 ไหมครับ เนี่ยแหละคือที่ผมอยากให้ปรับอยากให้แก้ พอผมบัฟเนี่ยทุกอย่างมันก็ยังเท่าเดิม มันเห็นไหมครับ 15% เนี่ย ผมใส่รูนนะครับ รูนเนี่ยเพิ่มอีก 8 เนี่ย
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ เราสร้างออกมาเพื่อเลียนแบบให้เหมือนคอนเทนเนอร์
ผมเพิ่มอีก 8 เนี่ยนะครับ มันก็ยังอยู่เท่าเดิมเนี่ย ผมเอาออกก็ยังอยู่ 15 เท่าเดิม ไม่เชื่อท่านลองดูดิครับ มันก็เท่าเดิมเนี่ยฮะ นี่สิ่งที่ผมอยากให้ทางทีมงานแก้ครับ รบกวนด้วยนะครับ